ไฟดำเน้นๆ เอาดำๆชอบกินน้ำเยอะ ใช้ได้ <coughs> ไปไปละลาข้างนอกกัน ลันลากัน หามุมลันลาหลังบ้านวันนี้ วันนี้ช่างไม่มา ชโยเงียบๆ ชิวๆ ว้าว ต้อนรับปีใหม่ โอ้ มาอยากชวนมาหลังบ้านหรือเปล่า ก็ตอนนี้มันสวยไง watercress โหระพาเมื่อวานก็เด็ดไป ใบหอมเมื่อวานก็เด็ด สวย ได้มุมแล้ว ก็จะหามุมได้ ร้อน อืม นั่งชิล ในบ้านมันต้องมีมุมประจำ แต่ก็ไม่ประจำนะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ มีสวยไม่สวยมั่ง ต้องรื้อต้องทำ แต่ภูมิใจนำเสนอ ต้นหอมแบ่ง วันนี้สบายหูมากๆ ช่างไม่มา เมื่อวานช่างยังมาอยู่เลยวันสิ้นปี ออกเหล็กตัดเหล็ก สงสัยรีบ ต้องเคลียร์ให้เสร็จ วันนี้ก็เลยไม่มา เราก็ได้ชิลลันรา มาฟังเสียงนก สบายแล้วเรา โอ้หาโอกาสยากมากเลย คงจะเป็นแบบนี้ไปอีกประมาณสักเกือบปี นับจากวันนี้นะ วันปีใหม่ <laughs> โอ้ลืม สวัสดีปีใหม่ทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ไม่เป็นหนี้ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอ่ะ ได้แล้ว ทำงานก็ทำให้สนุก ขอให้มีความสุขกับงาน สมัยนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปไว โลกเร็วขึ้นมาก เร็วมากๆ มีแต่เรานี่แหละไม่เร็ว <laughs> หาเงินไม่ทันใช้ เก็บไว้ให้น้อง อย่ามัวแต่หาเงินเพลิน กินบ้างใช้บ้าง คนที่ใช้เงินได้เงินก็อย่าใช้เพลิน <laughs> คิดถึงคนหาบ้าง ไม่ใช่งกนะ <laughs> เพราะว่าทำงานเป็นฟรีแลนซ์ ได้บ้างไม่ได้บ้าง ช่วงไหนมีงานชุก ช่วงไหนไม่มีงาน ก็ต้องรู้จักเก็บจักออม ชิวๆลันลา อยากกินก็ได้กิน อยากเที่ยวก็เที่ยว แต่เอาพอประมาณ ช่วงนี้ต้นไม้สวย แต่มีแต่ต้นทางนู้นอะโซนนู้นอะ โซนต้นผักหวานอะ ที่อยู่ในเข่งอะ ไม่รู้จะทำไงกับเขาดี เขากินกาแฟใส่ส้มกันใช่ไหมเรากินส้มกับกาแฟ อร่อยกว่ากันเยอะมีประโยชน์กว่ากันเยอะ หวานธรรมชาติ แต่ว่ากินเยอะก็ไม่ดีนะ กินแล้วก็ต้องงดน้ำตาลอย่างอื่น รู้ตัวเอง แต่พอดีพอดี ชอบกินเปรี้ยวอร่อย ส้มไม่ค่อยมีเม็ดเลยน้องไม่ค่อยได้กิน เมื่อวานก็สงสารสงสารมันจก แก้ว เม็ดส้มที่บอกว่าเอามาใส่ไว้ให้อ่ะไม่มี เขามุดไปแล้วเขาก็หาน่ะน่าสงสาร วัฟเฟิล อุ่นในไมโครเวฟแล้วก็ใส่ถุงไว้ เดี๋ยวมันแห้ง อืม ไส้กรอก กาแฟดำ เวลาไปทำงานก็ทำอย่างนี้แหละ บิดซ้ายบิดขวา ตรงนี้ไม่เห็นเหรอตรงนี้เห็นก็จับขึ้น ตรงนี้แหว่งเหรอจับวาง มองมุมกล้องมาเรื่อยๆวางนี้มันขนานไปนะ ลันลา จับไก่ใส่ถังยากสุด ส่วนมากพยายามจะไม่หนุน วางให้มัน เอ่อ ไม่หนุนคือในถังอะ บางทีเขาหนุน หนุน หนุนโฟมหรือว่าหนุนอะไรเงี้ย ให้มันพูน ซื้อจริงอะพูนป่ะล่ะ <laughs> ต้องไปกวาดลานหน้าบ้านอะ ลานหน้าบ้านก็แคบรถทัวร์ลงแน่เลย <laughs> ไม่อยาก ไม่อยากบอก <laughs> ที่บ้านแคบไม่ต้องมาลงนะรถทัวร์นะ <laughs> บางทีอะปริมาณ ปริมาณนะต้องชั่งเลยนะ ร้านอาหารน่ะ ในห้างอะ ต้องชั่งนะ ทุกอย่างเลย ทำไมแบบส้มตำในห้าง โอ้โห ต้องชั่งเลยเหรอ เอ้า ตอนซื้อมาซื้อเป็นกิโลมานี่ ทำไมตอนขายไม่ชั่งอะ ตอนขายก็ต้องชั่งดิ โลละกี่บาท โอ้โห ต้องถามว่ากิโลละกี่บาทสมัยเนี้ย ได้น้อย มันก็เป็นไปตามยุค ทุกอย่างมีราคาเป็นต้นทุนหมด เมื่อก่อนสบายปลูกอะไรก็ขึ้น ไม่ต้องใส่ปงใส่ปุ๋ย ดินงาม สมัยนี้ โอ้โห อะไรไม่ใส่ปุ๋ยนี่ไม่งามเลย ฟักแฟง ขาวบ๊ะห้อยอยู่ สงสัยว่าตั้งแต่มันกระโดดมา ตรงต้นหอมเนี่ยกับถุงดำเนี่ย ยอดหักหมดเลย ใบหักหมดเลย ไม่ใช่ยอด ใบ เดี๋ยวต้องหาอะไรวงๆใสๆมาล้อมให้มันสูงขึ้นอ่ะ ใบใบมันแห้งๆอ่ะ ตอนที่เอามามันไม่แห้งเลยนะ มันไล่แห้งเหมือนจะเหลืองอ่ะ หรือว่าเราใส่ปุ๋ยน้อยไป ประมาณนี้ในถุงดำมี มีแต่ขุยมะพร้าวอ่ะดินแทบจะไม่มีเลยอันนี้เรามีดินนะ ปุ๋ยก็ใส่แล้วนะ ปุ๋ยละลายช้าน่ะเหยาะเหยาะเอาดินกบเลย ขี้วัวก็ใส่ มันจะไปเดินเที่ยวสวนอีก มาอยู่บ้านแล้วไม่อยากออกจากบ้าน ทำนู่นทำนี่ ลันลาอยู่ในบ้าน ใบขิงหนอนลงอ่ะ อืมเดี๋ยวจะพาไปดู ใบนี่ไม่เหลือเลย สงสัยวัฟเฟิลได้กินอันเดียวแน่เลย <laughs> ได้กินชิ้นเดียวอะไม้เดียว <laughs> ไม้ต้องสงสัยเก็บไว้แน่ๆเลย อีกอันน่าจะเป็นชีสอันนี้ไส้กรอกไก่เฉยๆจะได้กินส้มให้หมดจะได้เอาเม็ดไปให้น้อง ถ้ากลับบ้านไปอยู่สวนเนี่ย คงไม่ไปไหนแน่เลย วันๆไม่ทำอะไรแน่เลยนั่งอยู่ในสวน ที่เราไม่อยากให้ออกมันก็ออกนะดูนะ เห็นไหม นั่นน่ะ เบี้ย ต้นกล้า ไม่รู้กล้าอะไรจะเม็ดพริกอะไรหรือเปล่าไม่รู้ อยู่เงี้ยสวยถ้าขึ้นเองออกเองอะ มันตะเกรส ดูดีอะ สดอะ เอออันที่เป็นก้านสองแบบเป็นก้านแล้วก็มีมีสองง่ามอย่างเงี้ย นั่นอะ ติดอะ ที่แรกก็คิดว่ามันไม่ติดมันจะตายนะ มันติดอะมันมันแสดงว่า ตัดแล้วก็เสียบได้เลย ขยายง่ายยากง่ายมากเลย อีกตัวหนึ่งที่อยากจะเอามาปลูกคือหญ้าหวาน เออบ้านแม่คนรู้จักเขาปลูกอยู่ เขาอยู่ที่ไหนนะน่าจะพะเยาโอ้ อยากเอามาปลูก เอามาผสมกับน้ำ เลมอน น่าจะอร่อย ทำเป็นน้ำเชื่อมนะ ใส่กาแฟก็ได้ชากาแฟได้ทุกอย่างเลย ผลิตเองทำเองขายเอง <laughs> ทำ ลันลาชิวๆอยู่กับบ้าน อบขนม ว้าวน่าสนุก มีคนโน้นมาแวะหาคนนี้มาแวะหา โอ้ แต่ไม่ได้เปิดทุกวันอะเปิดทุกวันนั้นต้อง ต้องแบบเหนื่อยแบบลากเลือดแน่เลย ใบเขาใหญ่มากเลย ชำเป็นดินดินเนี่ย ฟื้นเร็วกว่าที่ชำในดินถุงอะ เป็นดินดินซุยๆ แล้วก็ใส่นู่นใส่นี่ลงไปอะ ดินผสมอะ ขึ้นเร็วอะ สามสี่วันเอง ส่วนในกระถางนั่นอะ เอาดินถุงโปะ แกบดำกับไอ้ ขุยมะพร้าวที่มันผสมกันมาน่ะ สวนตามมีตามเกิด เมื่อก่อนนี่ ปลูกเป็นถุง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  เมื่อก่อนไม่ใช่เยอะอย่างนี้นะ นี่ต้นไม้มันเริ่มโตขึ้นเยอะแล้วอะ มี มีสารพัดอะ ปลูกผักกาด ปลูกแบบ โหระพากะเพราเป็นถุงดำอะ อันนี้เริ่มจะยุบยุบไปแล้วก็ มันถึงจุดหนึ่งก็อยากจะ คือเหมือนแบบถุงดำมันเล็กไปอะ อืม เนี่ยที่แรกก็ซื้อมาเนี่ย ไอ้รางเนี้ยอันละยี่สิบนะ ซื้อที่โลตัส ซื้อมาทีก็ กี่อันเนี่ย ยี่สิบหรือยี่สิบห้า อืม มีหก มีประมาณสักหกเจ็ดอันน่ะ ที่แรกเอามาลองก่อน ก็เหมือนว่าเออดินมันน่าจะพอดีนะ แต่มันไม่พอดีมันเหมือนมันเล็กไปอ่ะ มันต้องใหญ่กว่านี้ ใหญ่แบบสูงเท่าถังอะไรอย่างเงี้ย เท่าถังข้างล่างที่ลองดู เออ แล้วก็ยาวเป็นกระบะยาว แต่พอซื้ออย่างนั้น โอ้โห แพงมากเลย อย่างกับอ่างผสมปูนอย่างเงี้ย สี่ห้าร้อยขึ้นอะ แพงเกิน ก็เลยแบบว่าเอา อย่างกับกะละมังซื้อมายี่สิบอย่างเงี้ย เออ คิดว่าเออ ถ้าแค่นี้ก็น่าจะดี แต่มันต่ำไปหน่อย แต่ก็ไม่อยาก ไม่อยากเจาะเสียดาย <laughs> เพราะว่าแต่ว่าอยากเสริมขึ้นมาเหมือนไอ้ เนี่ย เหมือน มะนาวอะ ไอ้เลมอนอะ นั่นอะ เสริมขึ้นมา เวลาน้ำมันลดน้ำใช่ไหม มันจะได้ไม่เสีย มันจะได้ไปอยู่ข้าง ไปอยู่ข้างล่าง แล้วก็ต้นไม้ต้องการก็จะได้ซึม ถ้าฝนตกมันจะได้แบบล้นออกมาเอง เออ ประมาณเนี้ย เนี่ย แบบนี้เลย ประหยัด ไปเล็งๆไว้จะดิวว่า ตรงอพาร์ตเมนต์อะ พนักงานที่อยู่อพาร์ตเมนต์อะเขาเก็บขวดขาย ขวดพลาสติกอะเออเดี๋ยวเราจะไปดิวกับเขา ว่า เดี๋ยวเราจะขอซื้อขวด กระมังนี่ก็ดี เมื่อก่อนเริ่มแรกมันมีแต่กระมัง มีแต่กระมังแล้วไปทำงานมาแล้วก็ กะเพราโหระพาอยู่ในเนี้ยกระมังเนี้ย กระมังเนี่ยของเจ้าคุณตานะ ไอ้นี่ไม่ได้ตั้งใจเอามาคว่ำอย่างนี้นะเมื่อก่อนตาเขาใช้อยู่นะ พอปุ๊บมันวางนี่มันเอาออกไม่ได้เลย ในตุ่มนี้มีน้ำเก็บ แต่น่าจะเหลือน้อยเลยล่ะเพราะว่าตาม ตามไอ้ ความชื้นอะมันอยู่แค่นี้แล้วอะ แล้วไม่ได้เปิดมาหูหลายปีแล้วนะ เข่งก็ดีแต่ว่า อย่างว่าแหละมันมัน มันห่างไปอะดินเวลาเราใส่ไปปุ๊บ มันไหลมันไหลน้ำมันไหลอะไม่เหมือนตัวนู้น ยังไงยังไงก็อย่างเงี้ยตอนนี้ก็อันเนี้ย กระมังกับ ขวดน้ำนี่แหละประหยัดสุด อืมแต่ก็ยังมีข้อเสียคือ เอาไม้ค้ำใช่ไหมเวลาไม้มันผุอะ ไอ้ขวดอะ ขวดพลาสติกมันก็อ้าออกมันต้องคอยแซมคอยแซมเหมือนตัวนี้ ตอนนี้ก็แซม พอไม้เริ่มผุเนี่ยก็จะจะมีปัญหาแล้ว ส่วนตัวนี้ทีแรกก็เป็นทรง ทรงดี อันนี้คือที่นอนเก่า ไอ้ใยมะพร้าวเนี่ยที่นอนเก่า ค่อยๆทับทีแรกใส่ไปอย่างนี้เลยเหมือนหมักดินอะเหมือนหมักดินอะใส่เป็นชั้นชั้นชั้นแล้วก็ทำคอกไม้เนี่ยทนไม้เนี่ยทน แล้วทีนี้ทำคอกเสร็จปุ๊บคิดว่ามันจะอยู่ทรง มันไม่อยู่มันต้องไม้มันน้อยไปอะ เมื่อก่อนมันจะมีเอ่อโรงงานทำป้าย ผมเมื่อก่อนก็ทำป้ายกันเยอะนะเดี๋ยวสมัยนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะละ เนี่ยไม้เนี่ยทน แข็งด้วยไม่ไม่เหมือนไม้อย่างอื่นไม้อย่างอื่นผุ กิ่งมงกิ่งไม้อะ จับจับปุ๊บได้ทรงปุ๊บขนาดแบบ อันนี้คือไอ้ด้ามของไม้ถูพื้น ก็มาทำ ดูตุ้มข้างบน ชอบมานั่งดูอยากเห็นอยากเห็นว่ามันจะ มันจะเป็นยังไงอ่ะ เสียวๆอยู่เพราะว่า ใบมันบางทีก็แบบเหลืองเยอะอะใจหาย <laughs> ใจฝ่อไปนิดนึง เออแต่ก็คงไม่เป็นไรมั้ง ลุ้นอยากให้มันออกรากเร็วๆยืนจ้องทุกวันทุกวันรดน้ำก็ยืนจ้อง มันต้องทำเผลอๆเหมือนสองกิ่งสองกิ่ง ที่ก่อนหน้านี้ที่ตอนหรือเปล่าไม่รู้ มันไม่ได้ยากอะ เวลามันแพงก็คือตอนที่มันเป็นกิ่งพันธุ์นี่แหละ ตอนที่มันออกลูกเนี่ยยากกว่าจะมันจะออกลูกเนี่ย ต้อง ต้องใช้ทุนต้องใช้เวลา อืมถ้าผลผลิตออกมาแล้วก็ ขายไม่ได้ราคาไม่มีความหมายอะไรเลยก็เท่ากับขาดทุน ที่อยากจะปลูกก็วางแผนไว้วางแผนไว้อะ ก็อยากจะเอามาทำน้ำทำน้ำขายแปรรูปขาย ขายเองขายเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่เราจะลั้นลา ที่เราเองเราไม่ต้องเสียค่าเช่า ปลูกอย่างอื่นด้วย เพาะเห็ดด้วย ส้มนี่อร่อย อมหวานอมเปรี้ยว ช่วงนี้ปีใหม่ของขึ้นราคาส้มก็ขึ้นราคา ก่อนหน้านี้โลละห้าสิบตอนนี้เป็น ห้าสิบห้า <laughs>